เริ่มแทงนกแล้วครับ
เหรอ
ครับ
ครับ
จริงเหรอ
ครับ
มันมีไหม10 เดือนเริ่มแทงนกเนี่ย
ไม่มี
ไม่เคยมีแต่แปลงนี้ครับ
เหรอ
ครับ
นี่10 เดือนเริ่มแทงนกแล้ว
ครับ
เราแปลกใจไหม
แปลก
แค่นี้ก็ถือว่าเป็นที่ถูกใจ
ครับ
ละสำหรับผู้ปลูกสวนปาล์มแล้วก็ผู้ที่จะเรียกว่าปาล์มเล็กตั้งแต่เริ่มต้นจนไปถึงการที่เรียกกันว่านะครับจะมีโอกาสได้ผลผลิตในวันข้างหน้าทลายต้องมีน้ำหนักแน่นอน
มี
ถูกไหมครับ
ครับ
นี่คือเจ้าของสวนปาล์มอายุ10 เดือน15 ไร่บอกชื่อเสียงเรียงนามด้วยครับ
ผมชื่อปารุมุญโยครับ
ปาลมบุญยง
ครับ
ขอเรียกสั้นๆว่า
บารุม
บ่าวลมนะครับบ่าวลมนะครับทำไมตัดสินใจไปปลูกตั้ง15 ไร่เรารู้ไหมว่าปัญหาของปาล์มเล็กอะมันมีอย่างไร
มีเยอะปัญหา
มันมีอะไรบ้างเล่าให้ผมฟังหน่อยเถอะ
แมลงไอ้ด้วงลงยอดอย่างนี้
ตั้งแต่เล็กๆเลย
ครับ
อ๋อมันชอบยอดอ่อนอย่างนั้นเหรอ
ครับชอบยอดอ่อน
ทำไมเราไปสนใจเรื่องยอดอ่อนของต้นปาล์มว่าถ้าโดนแมลงกัดกินแล้วในอนาคตมันจะเกิดการเสียหายทางผลผลิตครับ
โครงสร้างของปลามันเสียหาย
พอโครงสร้างความเสียหายเท่าที่ทราบมาก็คือว่ายอดปาล์มเนี่ยนะครับเป็นต้นกำเนิดของใบต่อๆไปถูกไหมครับ
ครับ
ใบมันก็จะปรุงอาหารเก็บอาหารไม่ดีถ้าใบแรกๆเขายอดแรกๆเนี่ยโดนแมลงกัดกินแล้วก็เรียกว่าใบมันก็จะไม่ยาวต่อไปถูกไหมครับ
ครับ
ยอดก็สูญเสียหายการเจริญเติบโตก็ลดลงไป
ลดลง
ถูกไหมครับ
ครับ
ในอนาคตพอ3 ปีทลายปาล์มอาจจะลดลงไปด้วย
ครับ
ถูกไหมครับเพราะจากการที่ต้นไม่โตอันนี้ครับผมมาถามเลย ตอนปลูกแบบทดลองนะครับเราเริ่มใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์อะไรมาเริ่มต้นก่อนในการใช้ไม่ว่าจะเป็นอะมิโนไคโตซานคู่หูนี้หรือหญิงเกษตรครับมาใช้อย่างไรเล่าให้ผมฟังโดยละเอียดนะครับ
หญิงเกษตรใช้รองก้นหลุมก่อน
ครับ
แล้วหลังจากปลูกแล้วก็
ใช้คู่หูนี่
ครับใช้กูฉี
คู่หูเนี้ย
ก็ฉีดพ่นเลย
ดพ่นเลย
พอลองก้นหลุมด้วยหญิงเกษตรถูกไหมครับจากนั้นก็ใช้คู่หูมหัศจรรย์
ครับ กูครับ
นะครับผสมน้ำยังไงครับใช้2 ช้อน
ครับต่อน้ำ
ตองช้อนต่อน้ำ20 ลิตร
อะมิโนใช้2 ช้อนน้ำ20 ลิตร
ครับ
ไคโตซานนะครับ
ก็สองช้อนเหมือนกัน
ตองช้อนเหมือนกัน
2 ช้อนเหมือนกันไคโตซานก็2 ช้อนเหมือนกันอะมิโนก็2 ช้อนเหมือนกันในปาล์มเล็กวิธีฉีดทำยังไงครับ
ปาล์มเล็ก พ่นยอดใบและรอบพื้นดินด้วย
ทั้งยอดทั้งใบ
ครับ
นะครับแล้วก็คอปาล์ม
ก่อปาล์ม
ลงพื้นดินด้วย
ลงพื้นดินด้วย
กี่วันต่อครั้งครับสำหรับปาล์มเล็กเนี่ย
15 วัน
15 วันครั้งอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย
ครับ ไปเรื่อยๆ
ตัวนี้อายุ10 เดือนความแตกต่างยังไงเห็นว่าชาวบ้านแถวนี้เขานินทาเราว่ายังไงบ้าง
<laughs> มะนาวเยอะ
ปัญหาเจ้ามันยังไงชาวบ้านเขาที่เขาปลูกปาล์มเหมือนกันเขาบอกเราว่ายังไง
บอกว่าโตกว่าของเขา
เหรอ
ครับอายุเท่ากัน
อายุเท่ากัน
ครับ
โตของเขา
ครับ
เขานินทาเราอย่างนั้น
ครับ
นะครับซึ่งมันเป็นการนินทาที่ว่าดีมากเลยนะครับ
ครับ
พอโตกว่าของเขาก็หมายความว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยแตกต่างกัน
ครับแตกต่างกันเยอะ
ถ้าปาล์มเล็กๆอย่างนี้เขาบอกว่าถ้ากลุ่มที่ใช้เคมีในการบำรุงดูแลเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีเลยก็ตามทีเขาบอกว่ายอดมันเนี่ยบางทีหักของเรามีบ้างไหมยอดหักยอด
ไม่มี
ไม่มีหักมี
ไม่มีนะ
ครับ
แปลงนี้
เคยกังวลไหม
เคยกังวลครับ
แต่ว่ามีบางสวนที่เห็นว่าใช้เคมี
ครับ
ถึงขั้นที่ยอดปาล์มหักมีไหม
มี
มีใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็หมายความว่าเราโล่งใจว่ายอดปาล์มของเราไม่มีหักท่านอย่างนี้เราสักอีกกี่ปีจะให้ผลผลิต
ประมาณ3 ปี
นะครับ
ครับ
ที่ต้นของเราบางต้นนี่เขาบอกว่า
เริ่มแทงนกแล้วครับ
เหรอ
ครับผม
ครับ
จริงเหรอ
ครับ
มันมีไหม10 เดือนเรื่องแทงนกเนี่ย
ไม่มี
ไม่เคยมีแต่แปลงนี้ครับ
เหรอ
ครับ
นี่10 เดือนเรื่องแทงนกแล้ว
ครับ
เราแปลกใจไหม
แปลก
แค่นี้ก็ถือว่าเป็นที่ถูกใจ
ครับ
ละสำหรับผู้ปลูกสวนปาล์มนะครับแล้วก็ผู้ที่จะเรียกว่าปาล์มเล็กตั้งแต่เริ่มต้นจนไปถึงการที่เรียกกันว่านะครับจะมีโอกาสได้ผลผลิตในวันข้างหน้าทลายต้องมีน้ำหนักแน่นอน
มี
ถูกไหมครับ
ครับ
ความภาคภูมิใจ ในการที่ได้เห็นการทดลองครั้งนี้ถือว่าเป็นการทดลองที่ถ้ามีระดับเกรด A เกรด B เกรด C เราให้การทดลองครั้งนี้ในปาล์ม15 ไร่ของเราอายุ8 เดือนเนี่ยเราให้เกรดของการผ่านครั้งนี้เกรดเท่าไหร่ครับ
เหมือนกับว่าเกรดเอ
เกรด A นะครับ
ครับ
เมนี่ถือเป็นความภาคภูมิใจนะ
ครับ
ให้คะแนนตัวเองแปลงทดลองของตัวเองให้คะแนนเกรด A ความภาคภูมิใจนี้
คือการใช้ผลิตภัณฑ์
ครับ
ครับ
นั่นแหละครับ <laughs> อยากจะบอกว่าความภาคภูมิใจในการใช้ผลิตภัณฑ์กับพี่น้องชาวสวนปาล์มที่เรียกว่าเริ่มต้นการปลูกปาล์มนะครับเพื่ออนาคตข้างหน้าช่วยบอกเขาด้วยนะครับว่ามั่นใจในผลิตภัณฑ์ขนาดไหนครับ
ครับ มั่นใจ 100% ที่ใช้ ไออะมิโดเปอร์เมนต์นี่
ครับ
แน่นอนดีกว่า แมลงก็ไม่กัด ด้วงก็ไม่ลงดินก็สมบูรณ์ปาล์มก็เต็มที่อย่างนี้สบายใจดีกว่าครับ
โอ้โห ตรงนี้ครับแทบจะต้องไม่
ไม่ต้องกังวล
ต้องกังวลครับ
ครับ
โอ้โหถ้าไม่กังวลก็คือความไม่กังวลคนหมดกังวลก็คือสบายใจ
ครับ
คนสบายใจก็จะมีแต่เงินทองไหลเข้ามาเทเข้ามาเป็นพลังของการเกษตรที่ยั่งยืนในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ บ่าววลิตนะครับมีอะไรอยากจะบอกพี่น้องนักการเกษตรที่เราไปให้คำปรึกษาใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์นวัตกรรมใหม่บอกพี่น้องด้วยนะครับ
ผมก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนสมาชิกที่อยู่บริเวณนี้ครับให้ใช้คู่หูมหัศจรรย์ของเรา อยากจะได้ผลผลิตที่ดียังมีเงินกลับมาให้เราใช้ด้วยครับ
โอ้โหครับ นี่ก็อีกหนึ่งคำพูดนะครับที่เรียกกันว่าขีดเส้นใต้ของความสุขความสำราญเบิกบานไร้กังวลถ้าอย่างนี้เกษตรกรไทยมีความยั่งยืนแน่นอนครับเพราะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกกันว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปน เพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยต้องยั่งยืนขอให้พลังใจเหล่านี้สู่เกษตรกรทั่วประเทศผู้ที่ปลูกปาล์มโดยเฉพาะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแห่งความสุขครับความไร้กังวลนี้คือความสุขที่สุดของเกษตรกรเราจะไปติดตามหาเกษตรกรมือใหม่ หน้าใหม่ใช้ของใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆอย่างนี้ทั่วประเทศครับวันนี้เราทั้ง3ลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สามเกลอเวิลด์แพลนท์สูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนยั่งยืน